สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงการสัมภาษณ์สดในช่วงนี้กับรายการ Happy Now นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าห่างหายไปสักพักหนึ่งนะครับวันนี้กลับมาเจอกันให้หายคิดถึงกันไปเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมคนเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับที่มาเคยนั่งอยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าครั้งหนึ่งดารานักแสดงสาวชั้นนำของเมืองไทย อย่างคุณแหม่มจินตหราสุขพัฒน์ที่เคยมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักแล้วก็มาเปิดอกคาใจกันนะครับว่าปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมีวิธีในการดูแลอย่างไรกันบ้าง แต่พูดแบบนี้แล้วดูจะผิวเผินใช่ไหมล่ะครับ วันนี้เราจะไปเจาะลึกกันดีกว่านะครับถึงคุณหมอของคุณแหม่มจินตหราสุขพัฒน์นะครับกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นั่นเองครับนายแพทย์จิรวัฒน์จันชนะกิจครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหแม่คุณหมอมานั่งอยู่ที่นี่แล้ว เป็นคุณหมอประจำตัวคุณแหม่มด้วยนะครับถามกันนิดนึงเลยแล้วกันนะฮะว่าปัญหาหนักอกหนักใจของคนไทยนะครับเรื่องน้ำหนักเนี่ยคุยกันมาหลายสิบปี คนไทยก็ยังเป็นอยู่อีกคุณหมอซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ครับ
ครับ ครับ เนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยวิถีชีวิตของคนไทยเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นวิถีชีวิตแบบคนเมืองมากขึ้นนะครับ
ครับ
เช้าต้องตื่นนอนแต่เช้านะครับ รีบเดินทางผ่านการจราจรติด
อืม โอ้โฮ
งานการที่เครียด
ครับ
ต้องทำตัวเลขแข่งกับเวลานะครับ
โอ้โฮใช่เลย
ตอนเย็นกว่าจะได้กลับถึงบ้านพักผ่อนรถก็ติดอีกนะครับ
โอ้ เหนื่อยด้วย
เพราะฉะนั้นเหนื่อยผ่านภาวะความเครียดมากนะครับ
ครับ ครับ
ตัวภาวะความเครียดนี่เองที่ทำให้เกิดปัญหาของการกินจุบกินจิกคือกินเนี่ยมันกินเพื่อที่จะลดความเครียดไม่ใช่กินในลักษณะที่เราหิวเพื่อกินให้อิ่มแต่กินเพื่อลดความเครียดคือกินไปเรื่อย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เท่านั้นเองฮะ
ครับ บางคนบอกว่ากินจุบกินจิบอย่างดารานักแสดงบางคนต้องไปออกกองถ่ายไกลๆอาจารย์กินผลไม้กินนั่นกินนี่มันช่วยลดความอ้วนได้ไหมไม่ต้องกินข้าว
ครับ ครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของผลไม้ถ้าผลไม้นั้นเนี่ยไม่มีน้ำตาลเยอะอย่างเช่นฝรั่งมะม่วงดิบอย่างนี้นะครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นพวกที่มีน้ำตาลทุเรียนขนุนอะไรพวกนี้
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ ครับโอ้โฮ
โอ้อย่างนี้ไม่ดีแน่นะครับเป็นอันตราย
ครับหนัก หนักอกหนักใจเลย
หนักอกหนักใจได้
นะครับคุณหมอครับทีนี้พอคนเราเนี่ยแหมชีวิตคนไทยเนี่ยนะครับจะไม่เลี่ยงไม่ทานข้าวก็ไม่ได้เลยแต่ยังไงลดแล้วลดปริมาณอีกก็ยังกลับมาอ้วนอีก
ครับ ครับ
อย่างดารานักแสดงสาวคุณแหม่มจินตหราเนี่ยเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างไหมครับ
ตอนนั้นนะครับเราจำกันได้เมื่อเมษายนปีที่แล้ว
อืมครับ
นะครับ พี่แหม่มมีปัญหาอ้วนนะครับน้ำหนักเกินรูปร่างเนี่ยเกินกว่าที่ทางจะรับงานได้สะดวกนะครับตอนนั้นเพราะว่าพี่แหม่มเนี่ยมีปัญหาประสบอุบัติเหตุขาหัก
อ๋อ อ๋อ
ทำให้ถึงแม้ว่าจะทานน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะออกกำลังได้นะฮะมันก็เลยไม่สามารถที่จะเผาผลาญ
ครับ อืม โอ้โฮ
สารอาหารต่างๆได้ทำให้มีการเก็บสะสมอยู่เยอะนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาในช่วงนั้นนะครับพี่แหม่มก็เลยมาหาผม
โอ้ คุณหมอครับอยากจะทราบนิดหนึ่งนะครับว่าตอนที่คุณแหม่มเนี่ยมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมาแรกๆเลยเนี่ยนะครับคุณแหม่มเนี่ยมีปัญหายังไงบ้างครับเรื่องของน้ำหนัก
ครับ ตอนนั้นที่พี่แหม่มมาหาผมเนี่ยอ้วนน้ำหนักเกินตัวใหญ่นะครับแล้วก็
อ๋อ
โจทย์ของพี่แหม่มก็คือว่าเอ๊ะมาปรึกษาผมว่าจะทำยังไงดีหรือว่ามีวิธีลดน้ำหนักแบบไหนบ้างที่สามารถที่จะ
ครับ อืม
ไม่ต้องอดอาหารนะครับแล้วก็
ครับ
ไม่ต้องออกกำลังกายหักโหมเพราะว่าขณะนั้นพี่แหม่มได้รับอุบัติเหตุนะครับไม่สามารถที่จะออกกำลังกายหนักๆได้นะครับ
อ๋อ ครับ
มีวิธีไหนไหมที่จะลดแล้วเราไม่ต้องเครียดไม่ต้องหงุดหงิดเพราะว่า
อา ครับ
พี่แหม่มยังจะต้องอ่านบทจะต้องจำบทนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ต้องใจไม่สั่นรวมทั้งอาทิตย์หน้าเนี่ยพี่แหม่มจะต้องรับงานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา ครับ อืม
มีระยะเวลา1 สัปดาห์จะต้องเห็นผลกันแล้วนะครับ
ครับ อ๋อ
รวมถึงทั้งเมื่อที่เรา ได้ผลแล้วเนี่ยสามารถที่จะหยุดรับการรักษาได้ไม่มีโยโย่กลับมาอ้วนอีก
ครับ อืม
นี่คือโจทย์ของพี่แหม่มณขณะนั้นครับนะครับในช่วงนั้นเนี่ยทางวงการแพทย์เราได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ซึ่งเป็นสารอาหารสกัดซึ่งมีกลไกที่จะสามารถที่จะคุมความอ้วนได้8กลไกด้วยกัน
ครับ อา อื ม 8 กลไก
นะครับ ครับ
นะครับอ้าวไหนเป็นยังไงครับไหนอยากจะรู้แล้วคุณผู้ชมครับ8กลไกครับ
ขออนุญาตนะครับ ครับกลไกนะครับก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งมีเฉพาะในสารอาหารสกัดกลุ่มนี้เท่านั้นเองก็คืออันที่1เนี่ยช่วยปรับสมดุลของความเครียดนะฮะ ทำให้ เราสามารถที่จะควบคุมความเครียดได้ดีขึ้นไม่ต้องกินจุกกินจิกนะครับรวมถึงการทำให้เวลาที่เรานอนหลับเราไม่ต้องนอนเป็นระยะเวลานานนอนระยะเวลาสั้นๆเหมือนชาร์จแบตเร็วแต่ว่าเต็มแล้วทำให้เราหลับลึกได้ในระยะเวลาสั้น
อืม อ๋อ
ช่วยตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
อันที่2เนี่ยทำงานโดยการ ทำหน้าที่ส่งเสริมการทำงานของสมองเป็น brain booster นะครับทำให้มีความจำดีขึ้นนะครับมีสมาธิดีนะฮะ
อืม อืม ครับ ครับ
ทำให้การทำงานสมองดีอันที่3เนี่ยซึ่งเกี่ยวเนื่องกันด้วยก็คือสามารถที่จะ บล็อกสารอาหารนะครับบล็อก all in one ก็คือว่าบล็อกทั้งแป้งน้ำตาลและไขมันที่เป็นสาเหตุของโรคอ้วนรวมทั้งการที่ปรับสมดุลความเครียดตรงนี้เนี่ยเขาช่วยควบคุมความหิวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทำให้เขาเนี่ยเลือกอาหารที่จะทานก็เลือกได้ง่ายนะฮะ
อืม ครับ อืม โอ้โฮ ครับ ครับ
สามารถที่จะควบคุมได้
โอ้โฮเยี่ยมเลยครับ
รวมทั้งมีการเผาผลาญไขมันส่วนเกินนะครับช่วยกระชับสัดส่วนนะครับ
อืม
ช่วยปรับสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือดนะฮะรวมทั้งมีการขจัดสารพิษออกจากร่างกายด้วย
ครับ
ซึ่งสารอาหารสกัด8กลไกอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ ในขณะนั้นเราจึงนำมาใช้กับ
อืม
พี่แหม่มแนะนำให้พี่แหม่มใช้นะครับ
อ๋อ ช่วงแรกๆเนี่ยที่คุณแหม่มใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ภายใน1เดือนพี่แหม่มก็ได้รับผลลัพธ์ดีขึ้นเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ภายใน3เดือนเนี่ยก็สามารถที่จะรับงานได้อย่างสะดวกนะครับรับงานได้เต็มที่สบายเลยระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างรอก็ไม่มีปัญหาสามารถที่จะท่องจำบทต่างๆได้ดีเพราะฉะนั้นพอ
อ๋อ โอ้โฮสบายเลย อืม อ๋อ
ได้น้ำหนักที่ต้องการแล้วเนี่ยรูปร่างตรงตามที่ต้องการก็รับงานได้ทันที
ครับ ครับ
ครับ
นวัตกรรมแบบนี้คงไม่ใช่วิธีที่คนไทยมักจะชอบใช้กันคืออดข้าวใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่ครับ
ไม่ต้องเลย
วิธีนี้เนี่ยไม่ต้องอดข้าว
ครับ
เป็นวิธี การลดน้ำหนักแบบใหม่ก็คือว่า เราสามารถที่จะควบคุมความหิวได้เนื่องจากคนเราเนี่ย
อืม
รู้สึกหิวก็ต่อเมื่อระดับพลังงานของร่างกายเราเนี่ยมันลดต่ำลงเมื่อทานสารอาหารสกัดนี้เข้าไปเนี่ยจะช่วยให้ระดับเซลล์ระดับสมองต่างๆเนี่ยมีระดับพลังงานที่เพียงพอเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้สึกหิว
อ๋อ ครับ อ๋อ เมื่อเราหยุดไปมันจะกลับมาโยโย่ไหม
ตรงนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องโยโย่เลยพี่แหม่มเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วก็นอกนั้นก็มีกลุ่มที่ใช้สารอาหารสกัดเหล่านี้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ อ๋อ
ก็ได้ผลดี
อืมครับคุณหมอครับแล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยแหมผมอยากจะทราบแล้วกันนะครับว่าสารอาหารตรงนี้เนี่ยวันนี้ไม่มีปิดบังความลับใช่ไหมครับบอกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมบอกได้ครับผม
คืออะไรครับ
ครับสารอาหารก็แบ่งเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มแรกที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการคลุมความเครียด ให้ไม่หงุดหงิดนะครับก็จะมีสารจำพวก L-theanine นะครับ
อ้อโอ้ ครับ L-Theanine
L-tyrosine นะครับจะช่วยกันตรงนี้ปรับสมดุลความเครียดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มอีกหลายๆตัวอย่างเช่นในเรื่องของการทำงานของสมองที่เป็น
ครับ อืม ครับ
brain booster เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นตัวที่เราเรียกว่า super L-carnitine
เป็นยังไงครับ
ซึ่งไม่ใช่ L-carnitine ทั่วไป
ใช่ไอ้นี่ไม่ค่อยคุ้นนะอาเป็นยังไง
ถ้า L-carnitine ทั่วไปเนี่ยมันจะทำงานในเรื่องของกล้ามเนื้อเท่านั้นแต่ถ้าเป็น
ครับ ครับ
super L-carnitine นี่คือเป็น L-carnitine ที่อยู่ในรูปของ acetyl form นะครับเขาเรียกว่า
ครับ
acetyl L-carnitine
ครับ
จะทำงาน เข้าสู่สมองช่วยให้สมองเนี่ยมีการทำงานได้ดีขึ้นมีความจำดีขึ้นเป็น
อื ม
brain booster
โอ้โฮนี่เยี่ยมเลยนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ในสารสกัด 8 กลไกอันนี้ด้วยนะครับนอกนั้นก็จะมีสารอื่นๆอีกมากมายที่ทำหน้าที่เสริมฤทธิ์กัน
ครับ ครับ
นะครับให้ได้เป็น 8 กลไกที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
อ๋อแล้วอย่างใครที่เคยมีปัญหาอย่างบอกว่าอ้วนมากๆอย่างงี้นะครับเอาอย่างหนักสักประมาณเฉียดๆ100หรือ100ต้นๆอย่างเงี้ยคุณหมอยากไหมที่จะสารอาหารตัวนี้จะเข้าไปดูแล
ครับ ไม่มีปัญหาขอให้มีความตั้งใจที่เราจะลดน้ำหนัก แล้วเราใช้สารอาหาร 8 กลไกนี้เป็นตัวช่วย
ครับ
จะทำให้เขามีความสุขมากขึ้นในการลดน้ำหนักเพราะว่าเขาสามารถที่จะเลือกกินได้อย่างในวิถีชีวิตประจำวันของเขาเขากินได้สะดวกช่วยให้เขาเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
ควบคุมความหิวได้ดีขึ้นรวมทั้งมีการเผาผลาญไขมันส่วนเกินออกไปเพราะฉะนั้นก็คือจะปรับสมดุลร่างกายให้เขาแล้วมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือหลังจากที่เขาได้น้ำหนักที่ต้องการแล้วเนี่ย
อื ม ครับ อ้าวเป็นยังไง ครับ
สารอาหารตรงนี้เนี่ยจะไปปรับสมดุลเขาเรียกว่าไป set point
อ๋อ
หมายความว่าทำให้
ยังไงครับ
ร่างกายเนี่ยรับ รู้สภาวะที่สมดุลของตัวเองว่าควรจะอยู่แค่ไหนเมื่อหยุดแล้วเนี่ยเขาไปทานเขาก็จะทานได้ปริมาณเท่านี้
ครับ อ๋อ ครับ อืมครับ
นี่คือเป็นตัวปรับสมดุลนั่นคือ
ครับ
ส่งผลให้ไม่มีการโยโย่ขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยไม่มีการแบ่งแยกเราสามารถที่จะทานสารอาหารสกัด8กลไกนี้ได้เหมือนกันหมด
อ๋อ ครับ ได้เหมือนกันหมดเลย
ได้เหมือนกัน
คุณหมอครับอย่างนี้แล้วเนี่ยสำหรับผู้ที่อยากจะเลือกรับประทานสารอาหารแบบนี้เนี่ยนะครับเขามีข้อจำกัดไหมว่าเราจะต้องทานเวลาไหนหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าเราจะทานได้บ่อยตามที่เราสามารถที่จะต้องการหรือยังไงครับวิธียังไงครับ
ครับ วิธี รับประทานสารอาหารสกัด8กลไกนี้ที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยก็คือ
ครับ
1 ครั้งก่อน ทานอาหารเที่ยงสัก1ชั่วโมงและอีกสัก1ครั้ง
อืม
ก่อนทานอาหารเย็นสัก1ชั่วโมงตรงนี้จะดีที่สุดทำไมต้องเป็น1ชั่วโมงเพราะว่าเนื่องจากสารอาหารสกัดนี้อยู่ในรูปแบบของเม็ดเพราะฉะนั้นพอทานไปกว่ามันจะแตกตัวกว่าจะดูดซึมเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ครับ โอ้ใช่ ครับ ครับ
ก็จะออกฤทธิ์เราก็จะได้เอฟเฟกต์ต่างๆคุมความหิวต่างๆได้ดีขึ้นตรงนั้นเป็นจุดที่เหมาะที่สุดครับ
อืม เยี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชมครับมาอีกหนึ่งคำถามครับไหนๆวันนี้นายแพทย์จิรวัฒน์มานั่งอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับเอาแบบเจาะลึกกันเลยนะครับความปลอดภัยเพราะตอนนี้โอ้โฮคุณหมอครับเป็นที่ทราบนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตอนนี้เยอะมากนะครับในท้องตลาดนะครับในการที่จะดูแลสุขภาพความมั่นใจของผู้บริโภคความปลอดภัยตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ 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 สารสกัด8กลไกนี้ได้รับ การรับรองผ่านอย.เรียบร้อยนะครับ
อ๋อ
แล้วนอกนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้หยุดไว้แค่อย.นะครับ
ครับ ครับ
เรายังให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยตรวจซ้ำด้วยว่าไม่มีสาร
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ใช่มาตรวจดูเลยว่าไอสารเนี่ยมีอะไรปนเปื้อนมีอะไรแปลกปลอมอยู่ในนี้ไหมนะครับตรวจดูแล้วปรากฏว่าไม่มีสารกระตุ้นไม่มีสารอะไรต่างๆที่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายเลยมีความปลอดภัยมากๆครับ
ครับ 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 อ๋อ ดีเลยฮะได้รับทราบข้อมูลจากนายแพทย์จิรวัฒน์จันทนกิจกันไปแล้วนะครับวันนี้ปัญหาของคนไทยส่วนใหญ่ก็คือปัญหาเรื่องของน้ำหนักที่เป็นบ่อเกิดโรคอ้วนแล้วก็โรคเบาหวานความดันหัวใจมากมายนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการตัดสินใจช้าเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวในการที่จะขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญนะครับวันนี้พร้อมแล้วคุณผู้ชมได้มีโอกาสในการปรึกษากับแพทย์ผู้ใกล้ชิดนะครับ028320833ครับ028320833นะครับอย่ารอช้านะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องสุขภาพนั้นไม่รีรอเวลาในการตัดสินใจนั่นเองนะครับหมดเวลาในช่วงนี้แล้วนะครับวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย CALOBLOCK Plus 8 กลไกเพื่อหุ่นสวยของคุณแหม่มจินตรา